สวัสดีครับ คลิปนี้นะครับ มาที่ Adobe InDesign กับชื่อที่ว่าตั้งค่าหน้ากระดาษทำ banner นะครับ โดยปกติเราจะมีความรู้สึกว่าทำ banner เนี่ยเขาทำกันใน Photoshop หรือไม่ก็ใน Flash ในอะไรพวกนั้นนะครับ บางคนไม่รู้ด้วยซ้ำว่าใน InDesign สามารถทำงานที่เกี่ยวกับพวกเป็นแบนเนอร์หรือเป็น Digital Publishing ได้นะครับ ขั้นแรกเราก็ไปเริ่มที่ไฟล์แล้วก็ New นะครับ มาที่คำว่า Document นะครับ ตรงสามเหลี่ยมนี้นะครับ มันจะมีให้เราเลือกได้ว่า Print Web หรือว่า Digital Publishing นะครับ อันนี้เราทำ banner ก็เกี่ยวกับ web นะครับสำหรับตรงนี้นะครับ เราถ้ากดเข้าไปเราจะสามารถเลือกได้นะครับ เลือกได้ว่าเราจะสร้างงานที่เท่าไหร่นะครับ นี่คือขนาดของมันนะครับ แต่ถ้าเป็นขนาดที่เรากำหนดเอง เราก็มาเลือกที่ Custom เนี่ยนะครับ อันนี้พี่สร้างหน้างานที่ 300 พิกนะครับอ๋อ อันนี้เป็นชื่อนะครับพี่จะเขียนว่า banner นะครับ ตรงนี้การกำหนดนะครับ พี่จะเอาความกว้างที่ 300 นะครับ มีหน่วยเป็นพิกเซลนะครับ ความสูง 150 พิกเซลนะครับ พี่ก็คลิกโอเคไปนะครับ มันก็จะมาขึ้นตรงนี้แล้วครับว่า 300 กับ 100 นะครับ คอลัมน์เนี่ยพี่ว่าส่วนใหญ่ก็ไม่จำเป็นนะครับ เพราะว่าส่วนใหญ่เราจะไม่มีคอลัมน์กันในแบนเนอร์นะครับ ส่วนคำว่า margin ก็เช่นกัน แต่นี่มันตรงนี้มันกำหนดเอาไว้ก็ไม่เป็นไรนะครับ แต่พี่จะไปให้ดูว่าทำไมถึงบอกว่าไม่ต้องกำหนดก็ได้นะครับสำหรับค่า bleed ก็เช่นกันนะครับ แล้วก็กดโอเคไปนะครับ เนี่ยครับ มันก็จะมาแบบนี้ อย่างเมื่อกี้นี่ที่บอกว่า margin นี่คือ 36 พิกเซลของ margin ที่เข้ามาจากขอบกระดาษเนี่ยนะครับ เวลาเราสร้างงานจริงๆแล้วนะครับ เดี๋ยวพี่จะเปิดงานที่พี่ทำเอาไว้ให้ดูเป็นตัวอย่างนะครับ ซึ่งการสร้างงานตรงนี้นะครับ งานชิ้นนี้สร้างเท่ากับความกว้าง 300 แล้วก็ความสูง 150 พิกเซล เหมือนหน้ากระดาษที่เซตไว้ครับ อันนี้คือพี่เปิดให้ดูหน้า preview แต่เดี๋ยวพี่จะเปิดให้ดูว่าหน้างานจริงๆมันอยู่อย่างไรนะครับ ก็มาที่คำว่า view แล้วก็ scene mode เนี่ยนะครับ คลิกคำว่า normal นะครับ เห็นไหมครับว่าที่พี่บอกว่าระยะ bleed เนี่ยที่พี่ไม่ตั้งก็เพราะว่า เนี่ยถ้าสมมุติว่าอันนี้คือระยะขอบของงานนะครับ สีดำเนี่ยนะครับ สีดำนี้เป็นระยะขอบของงาน แต่นี้พี่ต้องการปูพื้นนะครับ ปูพื้นให้มันไม่มีขอบขาวเลย พี่ก็ต้อง ปูพื้นออกมาให้มันเกินจากขอบของงาน เกินออกมาเท่าไหร่ก็ได้นะครับ มันก็จะ งานจะไม่มีขอบขาว ส่วนตัวหนังสือก็เหมือนกันครับ เวลาเราวางเราก็อย่าวางไปให้ชิดขอบนี้นะครับ เพราะว่าชิดมากมันก็จะไม่สวยนะครับ มันก็จะทำให้สาระสำคัญ ซึ่ง ถามว่าจะตกเลยไหมก็ไม่ถึงขั้นตกนะครับ แต่ว่าก็ไม่แน่นะครับ ถ้าคุณไม่ได้ชัดเจนเรื่องขอบของมันตรงนี้นะครับ ก็พยายามอย่าไปวางใกล้ๆตรงนี้นะครับ ทีนี้ในการเซตก็ ตรงนี้มันจะมีให้เลือกนะครับ เซฟเป็นไฟล์ แฟลชนะครับที่พี่เคยทำคลิปเกี่ยวกับการใส่เอฟเฟกต์นะครับในแบนเนอร์ที่ทำจาก InDesign เมื่อคลิปที่แล้วนะครับ เดี๋ยวพี่จะ ทิ้งเอาลิงก์ไว้ใน รายละเอียดของวิดีโอนะครับ ตรงนี้ พี่ก็จะกลับไปที่ Scene Mode Preview อย่างเดิมนะครับเนี่ยครับ ได้งานออกมาก็จะเป็นลักษณะแบบนี้นะครับ สำหรับคลิปนี้ถูกใจก็กดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กับyura55ด้วยนะครับ สวัสดีครับ